เหรียญพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระโอรสในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริรัตน์ พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประสูติณวันศุกร์ ขึ้นแรมถ้าแรมเนี่ยจะอยู่ข้างล่างถ้าขึ้นจะอยู่ข้างบนอย่างนี้ เป็นแรม5 ค่ำ เกิดปีระกา นี่ ตรงกับวันศุกร์ที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2548 เวลา 18:35 น.เหรียญ นี้ จะ มี วัง สุโขทัยอยู่ นี่ ประทับตราวังไม่ใช่ตราเป็น อักษร ปั๊มว่าวังสุโขทัยส่วนด้านหลัง เป็นรูปคล้ายพระสุบรรณบัตร บอกถึงว่าวันเดือนปีเกิดอายุครบ1 ปี นี่ เป็นเหรียญกษาปณ์ มีภาษาอังกฤษด้วย ถ้า มีภาพสมัย นี้ครบ1 พรรษา ด้านหลังของ กระดาษเป็นอย่างนี้ ส่วนด้านหน้า อันนี้นี่ เรียบร้อย ใส่ แล้วใส่เหรียญเข้าไป ตรงกลางนี้